เราจะปล่อยให้เด็กสองคนนี้ออกไปซื้อของให้กับป๊าป๊ามันจะถึงคิวแล้วมันจะถึงคิวที่แม่ค้าจะต้องมาคุยกับมันละตื่นเต้นว่ะมันจะคุยรู้เรื่องป่าวะ ตอนนี้เรามาต่อคิวอยู่นะครับร้านยังไม่เปิดร้านยังไม่เปิดนะครับผม
ขี้เกียจรอ
อีกนิดเดียวอันนี้มาละมาละไอติมมาละไอติม bye bye ผจญภัยครับผมรอบนี้เราสองคนพ่อลูกจะไปผจญภัยที่ไหนครับ
ญี่ปุ่น
โอ้โห อยู่หนามบินแล้วครับผมหนามบินแล้ว
น้ำบิน
มาชุดนอนอีกแล้วครับผมมาชุดนอน
มาชุด นอน
โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
Including the toilets and in the aisles. Smoking in the toilets will trigger an alarm and may result in a fine. Thank you for your cooperation.
โตเป็นหนุ่มแล้วอะ
ท่านผู้มีเกียรติคะ
โอ้โห
ขอเรียนให้ท่านทราบว่า
ยิ้มไม่ได้
อ้าวมีเด็กมาหา
เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่
อ้าว เดินมาได้ด้วยเหรอ
กรุณางดสูบบุหรี่ทั้งในห้องโดยสาร
บ๊ายบายนะ
ปิดโทรศัพท์มือถือรวมทั้งอุปกรณ์
บ๊ายบายนะ
See you
อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดและงดสูบ
See you จ้า
เจอกันพรุ่งนี้เช้าโปเกมอนนี่นะ
บุหรี่ความร่วมมือครับ
นู่นป๊าป๊าดูสิมันโปเกมอนอะไร
โอ้จริงด้วย โปเกมอน
มีหลายคนก็ชอบ
โอ้ปลาดุกปลาสลิดเพียบ มาถึงแล้วนะครับสนามบินนาริตะเป็นไงบ้างครับอากาศหนาวไหมครับคุณไทก้า หนาวไหมครับคุณปาร์ตี้ มาถึงก็ได้ขนมเลยนะคะขนมอะไรอะคะ
ขนมโปเกมอน
ไม่ที่กินอยู่อะ
อังปังแมน
โปรแกรมวันนี้มีไปไหนบ้างครับคุณ
ร้านของเล่นกับ อะไรก็ไม่รู้ ไปตามหาแคร์แบร์ที่ไม่มีขน
ไหนคุณรีวิวซิว่ามันคืออะไรครับ
นี่มันคือไข่แล้วมันจะมี ของเล่นอยู่ข้างในไข่ด้วยแล้วแกะเลย ตื่นเต้นจริง ว่าเราจะได้ตัวไหน
โอ้โห โอ้โห
เอาไข่ออกมาเลยดึงออกมา
ช็อกโกแลตก็น่าจะอร่อย สุดท้าย พ่อจะมากินของเหลือ เดี๋ยวเขายื่นไอติมให้นะเขายื่นให้แล้วอ่ะ thank you ไป <laughs> เอ๊ะ <laughs> อ่ะมาเอาไอติม เอาไอติมมาให้ได้แล้วลูก
จำไม่ได้
เข้ามาเอาไอติม เข้ามาแล้วเขาเอามาให้ละ
ประจำให้หน่อย
ไม่เดินไปเอาสิเดินไปเอาเดินเอานี่มาละมาละไอติมมาละไอติม bye bye ไอติมมาละไอติมมาละ อุ้ยไปไหนอะ อ๋อ อ่ะไปเอาไอติมมาให้ได้ลูก อ๋อ good boy มื้อที่สองครับของการมาญี่ปุ่น ตอนนี้เรามาตามคำเรียกร้องไทก้ามื้อนี้กินอะไรครับ
ราเมง
ตอนนี้เรามาต่อคิวอยู่นะครับร้านยังไม่เปิดร้านยังไม่เปิดนะครับผม
ขี้เกียจรอ
อีกนิดเดียว5 นาที
นาน
5 นาทีนะครับร้านนี้ก็มีคนต่อคิวรออยู่นะครับนี่ครับ คุณช้อปปิ้งอะไรมาครับวันนี้นี่ได้อะไรมาอีกครับ
บัตบอม
ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิครับรีวิวหน่อยครับ
มันคือบัตบอม
แล้วมันเอาไปแช่น้ำแล้วมันทำอะไรได้ครับ
กลายเป็นของเล่น
มาแล้วครับตอนนี้เราเข้ามาเป็นกลุ่มแรกเลยนะครับร้านนี้ก็มีเฮียเขาเนี่ยนะครับลวกก๋วยเตี๋ยวคนเดียวนะครับ
ไม้เซลฟี่
ไม่มีพนักงานอะไรทั้งสิ้นลวกเองขายเองคิดตังเองคนเดียวแจ๋วว่ะคุณคิดยังไงครับที่ร้านนี้เขามีคนเดียวเลยครับ
ถ้ามันต้องมีคนเดียวเราก็ไม่รู้เราติดต่อตอนใหม่
ฮะพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
ติดตามตอนต่อไป
อ๋อเมื่อกี้ว่าติดตามตอนต่อใหม่อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
เราติดต่อตอนใหม่
ตอนใหม่
น่ากินจนไม่ไหวแล้ว โอ้ยร้อย
The next day.
เย้เย้เย้ Welcome to Disneyland
เล่นเครื่องเล่นไหนก่อนดิ
ตอนนี้เราอยู่ใน ยานของอะไรครับ
ตาบอด
โอ้โห ไปเลยลูกขึ้นรถ ไปเลย ภารกิจวันนี้
เดี๋ยวตังไป
เราจะปล่อยให้เด็กสองคนนี้ออกไปซื้อของให้กับป๊าป๊าไปซื้อโค้กซีโร่กับขนมอร่อยอร่อย
สอง โคซิโร่สองอันกับโดนัทอีกหนึ่งกล่องโดนัทหนึ่ง
อ่ะ ออกไปหาข้างนอกนะ
อันนี้ใช้ซื้อโค้กซีโร่ได้หนึ่งกระป๋องเหรอ
ไม่ใช่อันนั้น 5,000 เยนซื้อได้ทุกอย่างอ่ะไปเลยออกไปจากประตู
แค่อย่างเดียวเหรอป้าแค่อย่าง
ออกไปประตูนู้นนะประตูนู้น ซื้อมาหลายๆอย่างเอาขนมเยอะๆ
เราเดิน
มันไปแล้วเว้ยไม่สนใจพ่อแม่ละเราต้องแอบตามไป มันวิ่งแบบไม่กลัวหลงเลยเหรอวะ ตอนนี้เรามาแอบอยู่แถวพุ่มไม้ครับผม มันจะถึงคิวแล้วมันจะถึงคิวที่แม่ค้าจะต้องมาคุยกับมันละตื่นเต้นว่ะมันจะคุยรู้เรื่องป่าวะจะถึงคิวมันละมันจะพูดเป็นหรือเปล่าภารกิจวันนี้ไปซื้อของให้ป๊า จะถึงคิวมันละมันจะพูดเป็นหรือเปล่า มันจะคุยรู้เรื่องป่าวะ โอ้ยเข้าไปซื้อเองแล้วซื้อเองซื้อเอง คุยรู้เรื่องเปล่า เขากำลังตื่นเต้นกับเงินทอนที่กำลังจะได้ ซื้อของครั้งแรกในชีวิต ภารกิจต่อไปครับใช้เด็กมาต่อคิวที่ร้านนี้ครับ อยากรู้ว่ามันจะสั่งซื้อได้ไหม มันไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะถึงคิวมาแล้ว สรุปภารกิจนะครับที่ให้ไปซื้อหนมให้พ่อสรุปแม่เอาเป็นยืนกินกันเองหมดแล้ว จบกัน ยังไงนะตอนนี้ป๊าป๊าปิดตาอยู่ มันให้ป๊าป๊าปิดตาอยู่แล้วมีเซอร์ไพรส์อะไรลูกเปิดตาได้ยังเปิด
อย่าพึ่ง
ยังเหรอเตรียมอะไรไว้อะ โอ้โห
ได้แล้วพ่อคนมานั่งด้วยมาเร็ว
เปิดตาแล้วนะอู้หู เดี๋ยวขอดูสิ
ก็ฝั่งหนู
โอ้โหจากไทก้าถึงพ่อเพชรจ้า โอ้ขอบคุณนะแซนด์วิช นี่เอาให้ป้ากินเหรอโอ้ขอบคุณนะมาหอมหน่อยสิ
มาเด็กจิ๋วอันนี้ชุบไปแล้ว
โอ้โหตายละ วันนี้
ไม่ต้องชมขนาดนั้น
มาสปาเปิดเตียงสปาให้พ่อริมวิวแม่น้ำปิงเฮ้ โอ้โหนี่เตรียมอะไรอยู่เนี่ย พ่อ ยังไงต่อยังไงต่อทำอะไรเนี่ย
ป้านอนลง
ป้านอนลงเหรอโอ้โหป้าเซ็ตผมมาอย่างหล่อเลยนะอ่ะ อุ้ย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 เดี๋ยว ป้าทาครีมทาหน้าไว้เดี๋ยวครีมมันหลุดขอแบบแห้งได้ไหมลูก
บีบน้ำให้มันไม่ชุ่มอ่ะ
มาสปาหน้าเหรอเนี่ยโอ้โหพี่
แล้วมาบีบของพ่อ
อ๋อนี่
นอนลงนอน
นอนลงนอนลง อ๋อนวดด้วยนวดโอ้มีนวดโอ้โหบริการดีแท้ๆโอ้โหนวดโอ้โหสุดยอดเลยลูกพ่อวันนี้ต้องการของเล่นกี่อย่าง
5,000 5,000
ไหนกลางมาดูซิว่าแผนของคุณเป็นไง โอ้แผนที่ร้านของเล่นวันนี้นะครับเราอยู่ตรงร้านนี้อีกนะครับเมื่อกี้เรามาถึงเจอชุดดราก้อนบอลตรงนี้เข้าไป สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ พามาดูครับ นี่ร้านน่ารักมาก ของเล่นโคตรเยอะ
มีตรงนี้อีก
คนรักดราก้อนบอล สวรรค์ของเด็กๆครับผมอยากรู้ว่าสวรรค์ยังไงครับนี่ครับโอ้โห อากิฮาบาระดูครับ โอ้โหตายตายตายมีทุกอย่างที่คุณต้องการโอ้โหพระเจ้าวันนี้ได้มากี่ตัวขอโชว์หน่อยสิมิสเตอร์โปโปที่ตามหาขอดูหน่อยดิตอนแรกไทก้าบอกอยากได้มิสเตอร์โปโปป้าไม่รู้จะพาไปหาที่ไหนแต่สุดท้ายเราก็เจอใช่ไหมนี่ใช่ไหมมิสเตอร์โปโป ยัง ว้าวเชนด้วยนะเชนเนี่ย
เชนหายากเหมือนมิสเตอร์โปโป
ในที่สุดก็หาเจอไป หลังจากซื้อไป10 กว่าตัวยัง move on จากหน่วยรบกีนิวไม่ได้ครับ sorry we need the กีนิว
All set.
Yes all set โอ้โห all set all set โอ้นี่มันของเล่นผู้ใหญ่ชัดๆ happy ไหม
Happy ending.
ตอนนี้เรามีซื้อมากี่ตัวเนี่ยวันนี้
1 2 3 4 5 15 16 17 18 19
19 ตัววันนี้นะ
มี21ตัวรวมกับของที่ห้องด้วย
โอ้โหมาทริปนี้ได้ไป21ตัวเงินป้าหมดตูดแล้วทำไงดีมีเงินให้ป้าไหม โอ้ว้าว
ของป้ามี1 2
โอ้
3
โหมีแต่เศษเงินทั้งนั้น
Do you wanna escape without ending the night? We could drive through all of the city lights, or we could find a Tucson place, just you and I. That'd be nice. Do you want to escape with me? Escape with.